ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Travel เที่ยวดีมีสุขนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่บ้านนาถาวร เป็นคาเฟ่ที่มีบริการครบครัน ทั้งเครื่องดื่มอาหารแล้วก็สถานที่ถ่ายรูปสวยๆ จะมีบรรยากาศอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ วิธีการมาก็เหมือนเดิมค่ะ search ไปที่ Google Map บ้านนาถาวรได้เลยนะคะ พอมาถึงแล้วที่จอดรถก็กว้างขวางนะคะ สามารถเลือกจอดได้เลย แล้วเราก็จะเข้าไปข้างในกันนะคะ ทางเข้าก็จะประดับประดาไปด้วยต้นไม้สวยงามมากนะคะ รอบๆก็จะเป็นสระน้ำแต่ว่าไม่ลึกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ ขายเครื่องดื่ม โกโก้กับชาเขียวทดลองกินมาแล้วอร่อยมาก แล้วก็ตอนนี้เราก็จะเดินไปหาซุ้มนั่งนะคะ เราจะเลือกนั่งตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราจะสั่งอาหารมาทาน หลังจากที่เราได้ซุ้มนั่งแล้วนะคะ ก็จะขอไปเดินถ่ายรูปตรงที่สวยๆนะคะ
ค่าบำรุงสถานที่ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราเดินไปตามทางตรงนี้เลย ก็จะเป็นสะพานไม้นะคะ ทอดยาวไป มีหลายซอยเลย แล้วก็จะมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลย ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เอาไว้นั่งถ่ายรูปได้ ถ่ายรูปมาแล้วพ่อลูกนะคะ นั่งมุมนี้ อ้าว อันนี้คือองุ่นปลอมนะคะ เขาก็จะมีทั้งของปลอมแล้วก็ของจริงประดับตกแต่งนะคะไว้มากมาย ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นไม้จริงค่ะ แล้วก็อาจจะมีไม้ปลอมเข้ามาประดับตกแต่งบ้างนิดหน่อยเพื่อความสวยงามนะคะ เขามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเรามาที่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกมาครั้งที่3ครั้งที่4แล้ว เขาดูแลดีขึ้นกว่าเดิมตลอดเลยค่ะ
ว้าว อันนี้ผักอะไรเอ่ย ไม่ใช่คะน้าแน่นอน ไม่รู้ว่าผักอะไรนะคะ เขาจัด
ตรงนี้ก็จะเป็นใบไม้ปลอมนะคะ เขาทำให้มันเหมือนสไตล์ญี่ปุ่นใช่ไหมคะ หรือแบบออกจีนๆเกาหลีอะไรเงี้ยค่ะ นี่นะคะ เราสามารถที่จะถ่ายรูปได้ ก็เป็นมุมที่สวยอีกมุมนึงนะคะ ทางเดินตรงนี้ก็จะยาวหน่อย ก็เดินไปเลยเรื่อยๆ มีความสวยงามมาก อีกรูปหนึ่ง ลมก็พัดแรง เย็นดีมาก เป็นลมฤดูหนาวเนาะ ก็จะเย็นๆหน่อย พอเดินไปสุดทางแล้วก็จะเจอป้ายบ้านนาถาวรนะคะ แล้วก็มีกังหันลมเล็กๆ สวยงาม สะพานตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงเช้าหรือช่วงเย็นเนี่ย มาถ่ายรูปตอนแดดร่มลมตกสวยมากนะคะ แล้วถ้าเป็นช่วงที่มีข้าวเขียวๆ ก็จะสวยกว่านี้อีกค่ะ ลมแรงมากเลยนะคะ มีเถียงนาด้วย อันนี้ไม่รู้ว่าเอาไว้ให้พนักงานเขาพักผ่อนหรือว่าให้ลูกค้าเนาะ แต่เราก็เดินมาสำรวจหมด แปลงดอกไม้ตรงนี้สวยมาก ไม่รู้ว่าต้นอะไร เพื่อนๆรู้จักกันไหม ถ้ารู้จักคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะ ขอถ่ายสักรูปหนึ่ง เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ อาหารที่เราสั่งไปก็มาแล้ว วันนี้กินตำแซลมอนนะคะ แล้วก็ต้มปลาช่อน ต้มยำปลาช่อนค่ะ แล้วก็เป็นข้าวเหนียวกับเส้นขนมจีนนะคะ ไว้กินกับส้มตำค่ะ
ตำแซลมอนยั่วๆนะคะ ดูสิ แซลมอนนะคะเนี่ย ดูนะคะ ปาก
นี่สั่งอาหารแค่2อย่างเอง แต่ว่ากินไม่หมดนะคะ ต้มยำปลาช่อนนี้ได้ห่อกลับบ้าน เพราะว่าคือพากันลุยกินแต่ส้มตำมันก็ไม่หมดเพราะว่ามันจานใหญ่มากนะคะ ได้เยอะแล้วก็อร่อยแซ่บมาก กินข้าวเสร็จแล้วก็มาเดินเล่นแล้วก็มานั่งชิงช้า นั่งเล่นย่อยอาหารนะคะ เดี๋ยวขอปิดคลิปไปด้วยภาพนี้แล้วกันนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการรับชมคลิปของเรานะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ